จะบ่หลายดอก หลายแต่กินบ่เบิด ได้กันพร้อมเรียบร้อยเลย น้ำปลาร้าใส่กัน จะบ่หลายดอก หลายแต่กินบ่เบิด ต้มเขีย ต้มเขียต้มสนามปลาพร้อมเลย ได้กันพร้อมเรียบร้อยเลย น้ำปลาร้าใส่กัน เรียบร้อยแล้ว หน้าตาสีสันมัน แต่พี่น้องไม่กินน้ำกัน อันนี้ก็มีปิ้งส้มปลา มากินกับส้มบักเขียก็ปิ้งส้มปลา ส้มบักเขียก็ขอเข้ากันครับ แต่พี่น้องเฮ้ยแม่ผู้ดองสิมาซุปบักเขือ อันดับแรกพริกป่น พริกป่นลงก่อน ไม่ใส่หลายหรอกหนึ่งปลาทู ซุปใส่ปลาทู เคี่ยวกับต้มไว้แล้ว ได้กันความเรียบร้อยเลย น้ำปลาร้าใส่กัน ต้มเคี่ยว ต้มเคี่ยวต้มสนามปลาพร้อมเลย กินมาก่อน จางหน่อยนึง น้ำปลาแห้งนะ จะเทียมหมดแล้วเฮ้ยตากล่องจะเทียมไปเลย จะเทียมก่อน นี่ ขาดไม่ได้ ผงนัว ขาดไม่ได้คือผงนัว จะบ่หลายดอก หลายแต่กินบ่เบิด แต่มาทั่วเราก็เอา เขียใส่ ต้มเขีย ต้มเขียต้มสนามปลาพร้อมเลย ใส่ผักแป้นน้ำ ทูเนาะ แต่ว่าขันมีปลาเขาก็คนใส่ปลาได้แต่ว่าส่วนมากก็มีปลาทูแหละ ส่วนมากปลาทู ต้ม กินมันก่อน จางหน่อยนึง ปลาแห้งนะ กินมันก่อน จางหน่อยนึง ปลาแห้งนะ ตามไปด้วยหอม ใช้หอมหลาย มันเบิดหอมเลย ใช้จังหลายอย่างหอมทูเนาะ แต่ว่าขันมีปลาเขาก็คนใส่ปลาได้แต่ว่าส่วนมากก็มีปลาทูแหละ ส่วนมากปลาทู ต้มผักแป้นมีสีหอม กับต้นหอม กับสะระเน่ สะระเน่ให้หอมใบมดนั่นแหละผักแป้นมีสีหอม กับต้นหอม กับสะระเน่ สะระเน่ให้หอมใบมดนั่นแหละ กินมันก่อน จางหน่อยนึง ปลาแห้งนะ นี่ ขาดไม่ได้ ผงนัว ขาดไม่ได้คือผงนัว แม่ปูดองมักใส่น้ำปลาร้าหลายๆซื้อจาก จ้าพี่น้องเฮ้ยแม่ปูดองสิมาซุปมะเขือ อันดับแรกพริกป่น พริกป่นลงก่อน ทูเนาะ แต่ว่าขันมีปลาเขาก็คนใส่ปลาได้แต่ว่าส่วนมากก็มีปลาทูแหละ ส่วนมากปลาทู ต้ม เสียก็ขอเข้ากันครับ แต่มาทู่เราก็เอา เขียใส่ ใส่หลายดอกหนึ่งปลาทู ซุปใส่ปลาทู เขียก็ต้มไว้แล้ว เขียก็ขอเข้ากันครับ ผักแป้นมีสีหอม กับต้นหอม กับสะระเน่ สะระเน่ให้หอมใบมดนั่นแหละ ตามไปด้วยหอม ใช้หอมหลาย มันเบิดหอมเลย ใช้จังหลายอย่างหอมได้กันความเรียบร้อยเลย น้ำปลาใส่ไป กระเทียมบ่ดอกตาของกระเทียมเลย กระเทียมก่อน หอมกับมี ผักแป้นเด้แม่เข้ากันดีพี่น้อง แม่ปูดองมักใส่น้ำปลาร้าหลายๆ ซื้อจาก จ้าพี่น้องเฮ้ยแม่ปูดองสิมาซุปมะเขือ อันดับแรกพริกป่น พริกป่นลงก่อน ตามนิดหน่อยเพิ่มพริกจักหน่อยนึง เพิ่มมาเลยค่ะ มันจะเผ็ด จ้าเรียบร้อยแล้ว หน้าตาสีสันมัน แต่พี่น้องไม่กินน้ำกัน จะบ่หลายดอก หลายแต่กินบ่เบิด ได้กันพร้อมเรียบร้อยเลย น้ำปลาร้าใส่ด้วย จ้าเรียบร้อยแล้ว หน้าตาสีสันมัน แต่พี่น้องไม่กินน้ำกัน ได้กันพร้อมเรียบร้อยเลย น้ำปลาร้าใส่ด้วย ผักแป้นมีสีหอม กับต้นหอม กับสะระแหน่ สะระแหน่ให้หอมใบมดนั่นแหละ แต่มาทั่วแล้วก็เอา เกลือใส่ จ้าเรียบร้อยแล้ว หน้าตาสีสันมัน แต่พี่น้องไม่กินน้ำกัน ตามนิดหน่อยเพิ่มพริกจักหน่อยนึง เพิ่มมาเลยค่ะ มันจะเผ็ด เสียก็ขอเข้ากันครับ ตามไปด้วยหอม ใช้หอมหลาย มันเบิดหอมเด้ ไม่ต้องหลายอย่างหอม จะบ่หลายดอก หลายแต่กินบ่เบิด แม่ปูดองมักใส่น้ำปลาร้าหลายๆ ซื้อจากกระเทียมบ่ดอกตาของกระเทียมเลย กระเทียมก่อน จะบ่หลายดอก หลายแต่กินบ่เบิด อันนี้ก็มีปิ้งส้มปลา มากินกับส้มบักเขือกับปิ้งส้มปลา ตามน้อยๆ เพิ่มพริกจักหน่อยหนึ่ง เพิ่มมาเลยค่ะ มันจะเผ็ด ส้มบักเขือ ส้มบักเขือต้มใส่น้ำปลาร้าพร้อมเลย กระเทียมบ่ได้ ตากล้องกระเทียมไปเลย กระเทียมพร้อม ได้กันพร้อมเรียบร้อยเลย น้ำปลาร้าใส่ไป